เรื่องต่อไปครับจะพาไปชมกระดาษรักโลกครับที่ทำมาจากเยื่อข้าวโพดและฟางข้าว อีกหนึ่งทางออกนะครับผมในการลดการเผาและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนือประเทศไทยครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือกระดาษรักโลกแบรนด์ปาป้าเปเปอร์ครับของจังหวัดเชียงใหม่ที่ทำจากเยื่อข้าวโพด ฟางอ้อย มันสำปะหลัง สับปะรด เรามาคุยกับพี่เต้เจ้าของแบรนด์ปาป้าเปเปอร์ที่เปิดมาได้ ห้า ปีกันแล้วครับ สวัสดีครับพี่เต้ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเต้นะครับ ธนากรสุภาษาครับ อายุ สี่สิบสาม ปี เป็นทายาทธุรกิจรุ่นที่สอง บริษัท ซิมพีเนคคอร์จำกัด เราเป็นแบรนด์กระดาษรักโลก ภายใต้แบรนด์ ปาป้าเปเปอร์ ครับ
กระดาษรักโลกคืออะไรครับพี่
คือเราเป็นกระดาษปล่อยคาร์บอนต่ำ อาจจะดูชื่อแบบดูวิทยาศาสตร์นิดนึงเนาะ แต่ว่าเราเป็นกระดาษที่เราเอาวัสดุเหลือใช้จากภาคเกษตรครับ หลังเก็บเกี่ยวครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง สับปะรดอะไรเงี้ยครับ ไม่ให้เขาเผาครับ เอามาทำเป็นเส้นใยและทำเป็นกระดาษบรรจุภัณฑ์เป็น eco friendly
จุดเริ่มต้นของแบรนด์ปาป้าเปเปอร์มาจากอะไรครับ
เมื่อเราเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเกษตรกรรมเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็มีการเอาวัสดุเยอะเงี้ย ปาป้าเปเปอร์ก็เลยกำเนิดขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่อยากเข้าไปแก้ปัญหาว่าถ้าไม่เผาเรามาทำอะไรดี มันก็เลยเกิดโปรเจกต์ Turn Waste to Work ครับ ความหมายสั้นก็เลยก็เปลี่ยนจากขยะวัสดุเหลือใช้มาเป็นการจ้างงานในชุมชน มันก็โปรเจกต์นี้ทำมาห้าปีแล้วครับ
สินค้าขึ้นชื่อของปาป้าเปเปอร์มีอะไรบ้างครับ
ถุงกับกล่องครับจากเปลือกข้าวโพดจากฟางข้าวเนี่ยครับขายดีมากครับจุดเด่นของปาป้าเปเปอร์เนี่ยเริ่มจากกระดาษเป็นแผ่นแล้วก็ต่อยอดมาเป็น Eco Packaging ครับก็คือถุงกับกล่องนี่เองที่ขายดี
ราคาสินค้าที่ทำจากกระดาษรักโลกอยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ก็ถุงช้อปปิ้งก็เริ่มจากใบห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ไซส์ครับ
ตอนนี้เทรนด์รักโลกกำลังมาแล้วนะครับพี่เต้กลัวบ้างไหมครับว่าจะมีคู่แข่งที่ทำกระดาษรักโลกแบบพี่เต้
ผมพูดตรงนี้เลยว่าต่อให้มันมีคู่แข่งที่ทำสินค้าคล้ายผมอะแล้วผมไม่กลัวเลยที่วัตถุดิบมันจะขาดนะครับเพราะมันเหลือเฟือมากแล้วผมขอพูดตรงเลยว่าถ้ามีคู่แข่งมาแข่งสินค้าปาเปเปอร์ผมยิ่งดีใจเพราะว่าข้าวโพดจะได้หมดไปข้าวได้หมดไปอ้อยได้หมดไปครับไม่ต้องเผา
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับสินค้าที่ทำจากกระดาษรักโลกครับจากแบรนด์ปาป้าเปเปอร์ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับความเชื่อใจก็เหมือนกระดาษถ้ามันยับหรือขาดคงไม่มีโอกาสที่จะเหมือนเดิม